ฟังดังโค้งเชื่อมใจลองสองเมืองผูกพัน
โต้กันเลยบอก
คิดถึงคนที่เคยฮักกัน
ฮะ
โต้กันไปเลยบอก
สาวลาวจันทร์ไอยังลืมบ่ลง
แม่น ฮะ เอาลีไม่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่เขาเขาบ่ได้จังหวะเดี๋ยวขึ้นไม่ ลีไม่เลย
เอาแล้วบ่เอาแล้วบ่
อ่ะเปิดไปนี่
นางรำยังบอกพร้อม พร้อมแล้วบ่
เอาเลยบ่ อ่าโอเค ถ้ามันพร้อมเพลงเราสิไปบ่ได้เลย
ฟังดังโค้งเชื่อมใจลองสองเมืองผูกพัน คิดถึงคนที่เคยฮักกันสาวลาวใจอายยังลืมบ่ลง หัวใจอายมันมา น้ำลายมันดีดพินข้ามโขงเสียงพินดังต้องที่ตรงทางไกลมาโค้งมาเกี่ยวสายฝันอย่าเกี่ยวมาคือสาวลำน้ำโขง ตกมานอนเสียงคนห้องมาเล่นเป็นกัน น้ำฝนที่หล่นลงมานั้นเมื่อเราฉันตาท้องฟ้าฝั่งโขงคือใจอายคือมอชมลงบ่ขึ้นบ่ลงคือน้ำโขงน้ำนอง เสียงพินอายเสียงพินอายและสั่นใจเดียวใจประสงค์มาเที่ยวเอาน้องมามุงนอนพอได้แค่ในสิได้นอนคนตายไปลอยความลอยทางที่หาซบเกิดนั้นปืนไปได้สิลอยไปดำดองปืนไปได้สิลอยไปดำดองใจประสงค์นั้นน้องจะลอยลงคงมา อย่าแต่ข้าดอกน้องคนสวยอยากได้ผมผู้ห้อยคนสวยไปนอนซ้อนนอนซ้อนผู้นอนซ้อนนอนซ้อนผู้นอนซ้อน ฟ้า ยังก็คงเชื่อมใจลองสองเธอผูกพัน คิดถึงคนที่เคยหักกันสาวลาวเวียงจันทน์อายยังลืมบ่ลง หัวใจอายมันมันน้องเคยมาดีเคียงข้างวงเสียงพิณดังโตเปียกลไอ้ไปข้าวโพงมาเกี่ยวสาวลำตังอย่าเที่ยวมาเพื่อสาวลำน้ำโอ้ ตกบ้านนอกเสียงฟ้าห้องมาเล่นกันตาม ดังฝนยามลงมานั้นเมื่อสาวฉันตามมาส่งฟ้าฟังโค้ง ใจอายมัวชมลงบ่ขึ้นบ่ลงคือน้องคงบ่คอน อายเสียงที่อายและตั้งใจเดียวใจประสงค์มาเกี่ยวเอาน้องมาหุ่นน้องพอได้ซ้อนไอ้สิไปนอนคบตายไปลอยฟังน้อยมาที่ลายสักกระตึง ปืนไปไกลสิลอยไปกับน้องปืนไปไกลสิลอยไปกับน้องใจประสงค์ดักน้องลอยลองคงมาอย่าแต่ข้าดอกเด้อคนคนสวยอยากได้ผมหัวอีคนสวยไปนอนซ้อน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 
อืม ยิ้มเลย พอพอพอจบเพลงนี้จังจังจึงให้เขาจัดแถวใหม่เพราะเขาสิรำแค่สิบคนนำใบสี่ค่ะ
เพลงนี้นี่ต่อเลยแม่นบ่
ต่อเลย ต่อต่อเพลงที่สองเลย จึงท่าไว้รอเลยค่ะตึจึงท่าไว้รอเลย อ่ะเปิดเลย
อ่อนซ้อน แท้เด้ พี่น้อง นครริมของอันปองพุทธ เมืองที่มีสามอย่างอันเป็นที่สูง โอ้ อยู่หม่องเดียวกัน หนึ่งคือพระธาตุพนมอันเอกองค์ สองคือสะพานข้ามโขงที่สวยจับใจ สามคือทิวทัศน์ริมฝั่งโขง เบิ่งเขาคดโค้งแขวงคำมวลงามหลาย ภูเขาหินปูนตามฝั่งลาว มองเห็นชัดเจนที่ฝั่งไทย มาเดิน มาสัมผัสด้วยใจ เป็นตะอ่อนซ่อนลาย นครพนม แผ่นดินที่มีหลายชนเผ่า รวมกันเข้าเป็นไทยนครแหล่งธรรมะธรรมชาติน่าสะออน เป็นกลุ่มเป็นก้อนยอดมีวัฒนธรรม แปดชนเผ่าเมืองเย้าในถิ่นเวียดนามและจีนมารวมแต่เมืองงามแต่ละชนเผ่ามีฉายาให้จำ น่ารักงดงามในความเป็นกันเอง เผ่าผู้ไทยละเรื่องชื่อมานานเผ่าไทยย้อนหวานและเอาใจเก่ง มวนหัวเศร้าคือเผ่าอีสานคลื่นเครง ไทยแสกใจนักเลงคนเต้นสาคักลายเผ่าไทยเศร้าละจริงใจอบอุ่นไทยกะเลิงใจบุญวิถีชีวิตเรียบง่ายเผ่าไทยข่าวมันแข็งขันจริงใจ หน้าท่อนเหล็กกล้านั้นไงคือไทยคนอารมณ์ดี แปดชนเผ่ากับสองชนชาติสัตนาคราชคนเบิ่งแยงวิถี นครพนมจึงสุขที่สุดอี มาแผ่นดินนี้จึงมีแต่แนวหน้าสอน อ่อนสอนเด้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 ละนอ บ้านเมืองก็เบิกบานด้วยธรรมผู้คนก็งามในน้ำจิตน้ำใจ พ่อเมืองพันเผาเรื่องลบองค์พระธาตุพนมกลางร่มบุญให้ บ่ได้มาอยู่กับแค่มายามก็ได้มาพ่อยามใดสิเหลือใจสะอ ออนซอนออนซอนออนซอนนครพนม ออนซอนออนซอนออนซอนนครพนม